เพราะครูอยากให้หนูได้รู้เล่นเรียน
เอาเด็กๆได้รู้กันแล้วใช่ไหมลูกว่าในอาเซียนมีประเทศอะไรกันบ้างเรามาทวนกันอีกทีเลยดีกว่าธงนี้เป็นธงของประเทศ เวียดนาม นี่เป็นธงของประเทศ กัมพูชา นี่ประเทศ
สิงคโปร์
สิงคโปร์นี่ประเทศ
มาเลเซีย
มาเลเซีย นี่ประเทศ
บรูไน
โอ้โหรู้กันหมดเลย นี่ประเทศอะไรลูก
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย และนี่ประเทศ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์สังเกตว่าแต่ละประเทศก็จะมีดอกไม้ประจำชาติของตัวเองอย่างของไทยเราก็มีดอกไม้ประจำชาติดอกไม้นั้นดอกไม้อะไรรู้ไหม
ดอกมะลิ
ดอกมะลิเราก็ใช้กันเยอะใช่ไหม
ดอกบัว
ดอกบัวก็ใช้ไหว้พระแต่ดอกไม้ประจำชาติของเราคือดอกชัยพฤกษ์หรือดอกคูณที่เหลืองๆนะลูกคราวนี้เรารู้จักประเทศแล้วเราลองมาดูชุดแต่งกายประจำชาติของเขาดีกว่าไหมอ่าพี่อายจะเอาชุดแต่งกายประจำชาติมาให้ดูสิงคโปร์เมื่อกี้เราพูดถึงมีชุดแต่งกายประจำชาติเป็นแบบนี้แล้วดอกไม้ประจำชาติของเขาก็คือ ดอกกล้วยไม้แวนด้าแบบนี้นะลูกแต่ละประเทศเขาก็จะมีดอกไม้ประจำชาติของตัวเอง คราวนี้ กัมพูชาล่ะกัมพูชาเขาแต่งตัวเหมือนไทยเหมือนกันเนาะเออดอกไม้ประจำชาติเขาคือดอก ลำดวน
ดอกลำดวน
ดอกลำดวนนะ
ไม่มีดอกอัญชันนะ
นั่นน่ะสิเนาะคราวนี้เวียดนามเวียดนามเราเห็นดอกนี้เรารู้ไหมดอกอะไร
ดอกบัว
ดอกบัว ต่อมาคือมาเลเซียมาเลเซียชื่อดอกไม้ประจำชาติเขาเพราะมากเลย
ชบา
ชื่อดอกชบาใช่หรือเขาเรียกว่าดอก
แก้ว
มาเลเซียเขาเรียกว่าดอกบุหงาราชาเออบุหงาเป็นภาษาทางใต้ภาษาทางพวกยาวีทางอะไรนี่เขาเหมือนว่าแปลว่าดอกไม้อ่าของไทยเราก็เอามาใช้เหมือนกันนะลูกเช่นคำว่าบุหงาเราก็พูดถึงเป็นคำแทนดอกไม้เหมือนกันบรูไนบรูไนนี่เป็นดอกไม้แปลกมากเลยเขาเรียกว่าดอกซิมปอเอาแล้วฟิลิปปินส์ล่ะลูกฟิลิปปินส์นี่ดอกไม้ในไทยก็มีนะบ้านใครมีบ้างเขาเรียกดอกพุดแก้วเออหอมๆใช่ไหม
ที่โรงเรียนหนู
อินโดนีเซียอินโดนีเซียเป็นกล้วยไม้เหมือนกันแต่เขาเรียกว่าดอกกล้วยไม้ราตรีอาจจะบานกลางคืนก็ได้เนอะ เหรอลูกเป็นยังไงดอกไม้ราตรีสวยไหม สวยใช่ไหมอ่าเสร็จแล้วพอมีดอกไม้ประจำชาติแล้วเขาก็จะมีเงินของแต่ละประเทศที่เขาใช้กันเวลาเราไปประเทศไหนแล้วก็ต้องใช้เงินของประเทศเขายกตัวอย่างอย่างประเทศอินโดนีเซียเขาใช้เงินของไทยแล้วใช้เงินเป็นหน่วยเป็นอะไรนะ เงินเป็น บาทใช่ไหมสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทแต่ถ้าไปซื้อของที่อินโดนีเซียเขาใช้เงินรูเปีย
รูเปียคืออะไร
เป็นหน่วยของเงินเช่นของนี้ราคาเท่าไหร่สิบรูเปีย
เนี่ย
ร้อยรูเปียอ่า
ถ้าเราซื้อของประเทศไทยเราก็บอกว่า
เป็นของไทยเป็นบาท
สิบบาท
อ่า
ที่อื่นก็เรียกว่า
ใช่ลูกของเวียดนามอะของเวียดนามเขาก็มีสกุลเงินเขาเหมือนกัน เราไปถามพ่อค้าเวียดนามอันนี้กี่บาทเขาตอบสองร้อยดอง หน่วยเงินเขาคือดองไม่ใช่ดอลลาร์คล้ายๆดอลลาร์แต่คือดองอ่า กัมพูชาเขาใช้เงินหน่วยเป็นเรียลนี่เราจำจำไว้ลูกเผื่อบางทีเรามีโอกาสไปเที่ยวไปเจอเพื่อน หน่วยแลกเงินเป็นกี่บาทอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สกุลเงินของบรูไนก็เป็นดอลลาร์บรูไนนี่เราดูลักษณะของแบงค์เขาไว้เด็กๆจะเห็นว่าแบงค์ของแต่ละชาติธนบัตรของแต่ละชาติไม่เหมือนกันเนาะเราต้องดูดีๆนะลูกของมาเลเขาใช้ริงกิตนะ ริงกิตก็เป็นหน่วยเงินของเขาไงเมื่อกี้ครูให้ดูดอกไม้ต่างๆของแต่ละชาติแล้วแล้วก็พูดถึงแล้วว่าอาเซียนเนี่ยคือการรวมตัวกันของแต่ละประเทศเป็นเพื่อนกันเหมือนวันนี้เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเรามาเจอกันเราไม่เคยเจอกันมาก่อนก็มีเนาะนี่คือเจอกันมาก่อนหรือเปล่า อ่าบางคนเป็นพี่น้องกันก็มาแต่บางคนเพิ่งเจอกันใช่ไหมเคยเจอคนนี้มาก่อนหรือเปล่าไม่เคยเจอแต่เรามาเป็นเพื่อนกันมาร่วมกิจกรรมกัน เราเคยเจอกันมาก่อนไหม ตอนนี้เป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วเหมือนอาเซียนลงกันไปเพื่อนกันเรียบร้อย คราวนี้เรามาทำการ์ดให้เพื่อนกันดีกว่าเอาไหมเหมือนกับว่าเราได้เจอเพื่อนแล้วเราอยากทำการ์ดจะเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนที่บ้านเพื่อนที่เจอกันตรงนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
ได้หมดเลยนะลูก เป็นเพื่อนกันเราเขียนดอกไม้ในการ์ดเราด้วยนะลูกเดี๋ยวพี่เขาจะเอากระดาษมาให้เราเขียนรูปเอาสีเทียนไหมวันนี้เอาสีเทียนบ้างไหม อ่าเราใช้สีไม้ไปแล้วเราใช้สีเทียนบ้างดีกว่าสีเทียนสนุกเดี๋ยวลองดูอ่า
ลากเส้นเล่นสีกับครูนัท สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สีตาม้า สีสดเข้มระบายลื่น
พี่ม้าก็มาแจกสีให้เด็กตามเคยครั้งนี้มีพี่อายผู้ช่วยคนใหม่ร่วมมาด้วย เดี๋ยวดูนะครับว่าเด็กๆจะวาดการ์ดออกมาได้สวยงามแค่ไหน โอ้โห ตั้งอกตั้งใจกันดีจริงเลย อืมอยากรู้จังว่าจะเป็นการ์ดดอกไม้อะไรนะ ว้าว ดอกทานตะวันใช่ไหมเนี่ย หรือว่าดอกกุหลาบ ดอกอะไรนะสวยจังเลย โอ้การ์ดใบนี้ใครโชคดีได้ไปเนี่ยอยากได้มั่งจังจะมีใครทำการ์ดให้เราไหมเนาะ มีหัวใจด้วยกับดอกไม้โอ้โหหวานแหววน่าดูเลยนะครับโอ้รักคุณพ่อคุณแม่น่ารักมากๆเลย การ์ดดอกไม้จริงๆแล้วคุณนัทแอบแฝงความคิดที่จะสอนเด็กๆว่าเราต้องรู้จักแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นรอบข้างอันจะเป็นการฝึกให้เด็กรู้จักอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้เป็นอย่างดีครับ
เทคนิคดีๆกับสีตราม้า สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์สีตราม้า สีสดเข้มระบายลื่น
อ่าเพื่อนๆเราที่ PlayStation เขากำลังทำการ์ดดอกไม้ให้เพื่อนให้พี่ให้น้องให้คุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับคุณนัทก็เลยจะมาชวนเด็กๆทางบ้านทำการ์ดดอกไม้กันบ้าง วิธีทำไม่ยุ่งยากนะครับเด็กๆหากระดาษมาจะขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่คุณนัทเลือกใช้กระดาษแผ่นใหญ่หน่อยจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเด็กๆก็พับกระดาษนะครับมาประมาณสักสองในสามไม่ต้องพับครึ่งนะครับพับสองในสาม อ่าได้แล้วนะครับเสร็จแล้วคุณนัทเลือกใช้สีของตราม้านะครับเป็นสีเทียนของตราม้านะครับเราเอาสี เลือกสีฟ้าแล้วกันนะครับสีฟ้าแล้ววาดเส้นโค้งๆไปก่อนแบบนี้นะครับวาดตรงส่วนที่เกินออกมานะครับเสร็จแล้ววาดต่อกันเลยนะครับเป็นโค้งแบบนี้นะครับเสร็จแล้วคุณนัทจะเลือกใช้สีเขียวเป็นลำต้นและคราวนี้ก็ลากสีเขียวนี่ฮะลากเส้นตรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีใบไม้หน่อยนึงนะครับเอาขีดใบไม้อ่าเป็นเส้นโค้งๆนะครับเด็กๆแล้วก็ข้างๆก็มีอีกข้างหนึ่งเป็นเส้นโค้งๆ คราวนี้เราก็ได้ดอกไม้ตุ่มละ พอเปิดออกมา เราจะเห็นเส้นโค้งๆที่เหลืออยู่ใช่ไหมครับคราวนี้แหละเราจะมาเติมให้มันครบนะครับอ่ะคุณนัทใช้สีเหลืองก่อนทำเป็นตรงกลาง เป็นเกสรดอกไม้นะครับเสร็จแล้วเด็กๆเอาสีฟ้าที่เราวาดค้างเมื่อกี้แหละมาวาดเจ้าเส้นโค้งที่เราเหลืออยู่เนี่ยให้ติดกับสีเหลืองนะครับแล้วก็วาดเพิ่มเติมอีก ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งแบบนี้ เราได้ดอกไม้บานแล้วเห็นไหมครับ อ่ามาเติมลำต้นเหมือนเมื่อกี้กันหน่อยก็ลากสีเขียวลงมา อ่าใบไม้ด้วยครับเราก็ลากเส้นเข้าไปข้างๆเหมือนเดิมลากเส้นโค้งๆรีๆหน่อยเป็นใบไม้ อ่าคราวนี้เรามาเติมเกสรดอกไม้กันหน่อยนะครับเลือกใช้สีส้มก็ได้ครับมาจุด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 ลงไป อ่าคราวนี้ พับปุ๊บเด็กๆก็เป็นการ์ดดอกไม้ตูมนะครับแต่พอเวลาเราให้คนรักคนรักก็เปิดดูดอกไม้บานแล้วนะครับเป็นความสดชื่นเด็กๆก็เลือกที่จะเขียนคำอวยพรตรงด้านไหนด้านหนึ่งที่ว่างๆก็ได้นะครับเท่านี้เด็กๆก็จะได้การ์ดดอกไม้น่ารักน่ารักไว้ไปให้เพื่อนให้พี่ให้น้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ตามที่เรารู้สึกดีๆด้วยได้แล้วล่ะครับ
ไปไม่ว่าที่ไหน เพราะครูอยากให้หนูได้รู้เล่นเรียน